โรคระบบทางเดินอาหาร คุณเคยมีอาการแบบนี้ไหมครับ ท้องอืดแน่นท้องตลอดเวลา เรอบ่อย อาหารไม่ย่อย ปวดท้องแบบหาสาเหตุไม่ได้ ระวังนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆ อาจจะนำไปสู่โรคร้ายแรงได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ 1. โรคกรดไหลย้อน 2. โรคแผลในกระเพาะอาหาร 3. ลำไส้อักเสบ และ 4. มะเร็งทางเดินอาหารนะครับ ที่ระตินัยคลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับ เราไม่เพียงแต่รักษานะครับ เรายังแนะนำวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดโรคด้วยนะครับ โดยการที่ 1 นะครับ รุเอาของเสียออกจากระบบขับถ่ายนะครับ ด้วยยาตำรับในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ ที่มีความปลอดภัยครับ 2 นะครับ เราดูแลอาการข้างเคียงเราเรียกว่าการล้อมนะครับ เช่นบางรายเนี่ยท้องผูกร่วมกับนอนไม่หลับนะครับ เราก็จะมีตำรับยาที่ใช้ในการดูแลอาการข้างเคียงด้วยนะครับ ซึ่งเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ 2 นะครับ เราดูแลอาการข้างเคียงหรือเรียกว่าการล้อมนั่นเองนะครับ บางรายนะครับ นอกจากอาการเหล่านี้แล้วยังมีอาการนอนไม่หลับ มีอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวด้วยนะครับ เราก็จะมีตำรับยาที่สำหรับดูแลอาการข้างเคียงเหล่านี้ด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ข้อที่ 3 เรายังฟื้นฟูด้วยนะครับ แนะนำนะครับให้ผู้ป่วยเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่ถูกกับเจ้าเรือนนะครับ ซึ่งเป็นจุดสำคัญทางสุขภาพที่เราติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเลยครับ สุดท้ายนะครับ สุขภาพดีสำคัญที่สุดเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าการแพทย์แผนไทยเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะระตินัยคลินิกการแพทย์แผนไทยนะครับ เรามีโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับ ก็คือไม่คิดค่าบริการทางการแพทย์ครับคิดเฉพาะค่ายา แล้วก็เริ่มต้นที่ 200 บาทเท่านั้นเองนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-531-3052 หรือแอดไลน์มาได้นะครับที่ระตินัยคลินิกนะครับ ratinai.clinic นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ มี at sign ข้างหน้านะครับ ratinai.clinic ratinai นะครับ .clinic clinic นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ